ค่ะในวันนี้นะคะโตโต้ก็ได้ฝึกการใช้เครื่อง XRD นะคะในการวิเคราะห์ชนิดของแร่นะคะหรือชนิดของแร่ดินเหนียวนั่นเอง X-ray diffraction นะคะ ก็ตัวอย่างที่เราได้นะคะอันนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้ผ่านการแยก silt เนาะเราจะลอง run ตัวอย่างนี้ดูนะคะก็จะมี silt กับ clay ก็คือเอาไปผ่านตะแกรงสองร้อยสามสิบเมชนะคะแล้วก็ใส่เบ้าตัวอย่างกดให้มันแน่นนะคะ โดยใช้กระจกปิดสไลด์มันก็จะมีเบ้าขนาดเล็กนะคะ สิบหกมิลลิเมตรกับยี่สิบสามมิลลิเมตรซึ่งใหญ่กว่านิดนึงอันนี้ก็จะใช้ปริมาณตัวอย่างประมาณ สองถึงสาม กรัมนะคะก็เตรียมไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัวอย่างนะคะ หลังจากตอนแรกอาจจะดู ทำไม่ค่อยถนัดนะคะสุดท้าย ทำเยอะๆมันก็จะชินนะคะชินชิน <laughs> ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะค่อยๆปาดนะให้หน้ามันเรียบไม่ให้มีรูโบให้มันแบบเรียบที่สุดนะคะแล้วก็เคลียร์ตัวอย่างที่เป็นส่วนเกินเนี่ยออกไปนะคะ พอเคลียร์ไปแล้วก็จะเอาเบ้าปิดนะคะอ่าแล้วก็พอหงายออกมา ก็เรียบร้อย ทำตัวอย่างต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ที่ ที่ชั้นตัวอย่างมันมีใส่ได้ทั้งหมดสิบห้าตัวอย่างต่อหนึ่งครั้งนะคะแล้วเราก็ ทำต่อนะยังไม่เสร็จ <laughs> เห็นโตโต้ทำก็ไปช่วยนะเขียนตัวอย่างไว้ด้วยนะจะได้ไม่ลืมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างดินที่มหาลัยนะคะก็สีแดง
อืม โอเค บอก ไอ้ก็บอกตรงล้างไปแล้วเหรออ๋อยังไม่ล้างเลย
อ่าอันนี้ก็เป็นการเคลียร์ตัวอย่างนะคะเป็นดินที่มหาวิทยาลัยนะคะ กับจะเป็นดินเทอราโรซา สีส้มนะคะเสร็จแล้ว ทุกตัวอย่างเรียงไว้เรียบร้อยนะเรียง standard ไว้ข้างบนนะคะก็เข้าเครื่องวิเคราะห์เลยค่ะ โดยมีพี่บาสคอยควบคุมอยู่นะคะอันนี้ก็เปิดประตูเครื่อง ใส่ตัวอย่างนะมันเหมือนจะใส่ได้สามถาดหรือมันก็ มันก็จะสามารถ run auto ได้เลยนะ วางไว้ ช่องมันจะมีรู อ่ะก็วาง นี้ เสร็จแล้วก็พี่บาสก็จะสอน อธิบายเลยนิดหน่อยนะคะเกี่ยวกับการเปิดเครื่องไว้แล้วก็มีการ warm เครื่อง แล้วก็มีการ run standard นะคะแล้วก็สามารถ run auto ได้ไปเลยแล้วค่อย ทิ้ง ไว้แล้วก็มาดูผลตอนบ่ายนะคะตัวอย่างหนึ่งก็ใช้เวลา run ประมาณ หกถึงสิบ นาทีนะคะไม่เกินประมาณนี้อ่ะปิดประตูแล้วก็ ไปสั่งการจากในคอมนะคะ